ประตูบานต่อไปที่ Amazing Thailand จะเปิดเข้าไปสัมผัสวัฒนธรรมความเป็นอีสานพื้นถิ่นดั้งเดิม ยังอยู่แถวอีสานเหนือค่ะ โดยเส้นทาง Home stay หมู่บ้านอีสานน่าเที่ยวในวันนี้ จะพาคุณผู้ชมก้าวสู่ประตูเมืองขอนแก่น เมืองที่เป็นศูนย์กลางของภาคอีสาน ทั้งโดยภูมิศาสตร์ การศึกษา และเทคโนโลยีค่ะ ด้วยเพราะดินแดนที่ราบสูงแห่งนี้มีผลิตภัณฑ์พื้นบ้านที่ขึ้นชื่อ ซึ่งสืบทอดมาแต่โบราณ นั่นคือ ผ้าไหมมัดหมี่อำเภอชนบท ที่ศาลาไหมไทย วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นแห่งนี้ จึงเป็นจุดหมายแรกที่เราจะพาคุณผู้ชมมาเยือนค่ะ เพราะที่นี่เป็นทั้งศูนย์ศึกษา ศูนย์พัฒนา และศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้าไหม ผ้าพื้นเมือง อีกทั้งยังเป็นศูนย์อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม และขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวอีสาน ภายในพื้นที่ของศาลาไหมไทย นอกจากจะมีอาคารจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับผ้าไหมมัดหมี่ งานศิลปาชีพด้านผ้าไหมของภาคอีสาน นิทรรศการเกี่ยวกับผ้าไหมมัดหมี่โบราณ อุปกรณ์เครื่องใช้เกี่ยวกับไหมและของเก่าแก่ที่ควรอนุรักษ์แล้ว ยังมีผ้าไหมมัดหมี่ที่ชนะการประกวดต่างๆ รวมถึงมีผ้าไหมมัดหมี่ราคาแพงที่สุดในโลก สนนราคากว่า สองแสนห้าหมื่น บาท จากฝีมือปราชญ์ชาวบ้าน ให้เราได้ชมเป็นขวัญตาอีกด้วยค่ะ และลานตาไปกับผลงานศิลปะบนผืนผ้าไหมแล้ว เรามาต่อกันที่อำเภอบ้านไผ่ ซึ่งมีจิตรกรรมฝาผนังหรือที่ภาษาอีสานเรียกว่า ฮูบแต้ม ในสมัยรัชกาลที่เจ็ด เขียนไว้ที่ผนังด้านในและด้านนอกของสิม หรือโบสถ์ที่วัดสนวนวารีพัฒนาราม เนื้อเรื่องฮูบแต้มบริเวณผนังด้านใน ถ่ายทอดเรื่องราวของพระเวสสันดรชาดก ภาพราหูอมจันทร์ พญานาค ครุฑ สิงห์ และภายในสิมแห่งนี้ยังเป็นที่ประดิษฐานพระประธานรูปปั้น ปางมารวิชัย ฝีมือช่างพื้นบ้านอีกด้วยค่ะ ส่วนที่ผนังด้านนอกนั้นมีฮูปแต้มที่เขียนเรื่องสินไซและนรกภูมิ โดยแต่ละภาพจะมีภาษาไทยหรือภาษาลาวน้อย คอยสื่อความหมายของภาพให้เข้าใจยิ่งขึ้น หลังจากย้อนรอยอดีตด้วยการชมความเก่าแก่ของสิมที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นแล้ว เราไปย้อนรอยอดีตที่สะท้อนความมีวัฒนธรรมชาวไทยอีสานกันที่ วัดสะทองบ้านบัว อำเภอมัญจาคีรี ที่นี่มีสิมเก่าแก่ ซึ่งได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกแห่งเอเชียและแปซิฟิก จากองค์การยูเนสโก ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยคุณค่าทางประวัติศาสตร์และศิลปะสถาปัตยกรรมของสิมแห่งนี้ อยู่ที่รูปแบบสิมทึบ ที่แสดงลักษณะเด่นชัดของสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นอีสาน มีการแต้มสีภาพภายนอกอาคารประดับแว่นแก้ว ฐานชุกชีภายในยังคงประดิษฐานพระประธานศิลาทราย ศิลปะแบบอีสานที่หาได้ยากยิ่งอีกด้วยค่ะ จากนั้นไม่ไกลกันนัก เราจะชวนคุณไปชมภาพวิถีชีวิตระหว่างคนกับเต่า ที่หมู่บ้านเต่าบ้านกอก หมู่บ้านที่มีเต่าเพกหรือเต่าเหลืองทั่วหมู่บ้าน เต่าชนิดนี้เป็นเต่าบกที่พบมากที่สุดของประเทศไทยค่ะ แม้ว่าจะไม่สามารถอยู่ในน้ำได้ แต่เต่าเหลืองก็ชอบอาศัยอยู่ในที่ชื้นเย็น การอยู่อาศัยของชาวบ้านที่นี่จะเอื้อต่อเต่า โดยจะไม่สร้างรั้วบ้านหรือกำแพงสูง เพื่อให้เต่าสามารถเข้ามาหาอาหารหรือหลบร้อน ซึ่งเต่าที่นี่มีความคุ้นเคยกับคนเป็นอย่างดีค่ะ ถัดจากชีวิตความผูกพันระหว่างคนกับเต่า เราจะเดินทางไปสู่จุดหมายของค่ำคืนนี้ สัมผัสชีวิตเรียบง่ายแบบชนบท เพื่อพักผ่อนกายพักผ่อนใจ ที่ Home stay บ้านหนองหญ้าปล้องค่ะ ที่แห่งนี้มีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่งดงามอิงแอบธรรมชาติ แม้กระทั่งหัตถกรรมผ้าฝ้ายมัดย้อม ยังต้องพึ่งพิงสีจากธรรมชาติ โดยนำพืชพันธุ์ที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาทดลองย้อมสี ดังเช่นสีน้ำตาลที่เห็นนี้ คือสีจากเปลือกประดู่ ส่วนสีชมพูเข้ม คือสีจากต้นครั่ง และม่วงเข้มนี้ คือสีจากเปลือกมังคุด และหากนักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสวิถี Home stay ของที่นี่ ก็จะได้สวมใส่ชุดผ้าฝ้ายทอมือ ที่เป็นผลงานของชาวบ้านโดยตรง เพื่อเข้าร่วมพิธีบายศรีสู่ขวัญอย่างอบอุ่น และมีเพื่อนร่วมรับประทานอาหารเย็น หรือที่เรียกว่าพาแลงอย่างไม่เหงาใจค่ะ พรุ่งนี้วัฒนธรรมอีสานที่โดดเด่นทั้งการแต่งกาย บ้านเรือน รวมทั้งอัธยาศัยไมตรีอันดีงามของชาวไทยพวน พร้อมแบ่งปันความสุขให้เราได้สัมผัสกันอย่างเต็มอิ่ม ที่ Home stay บ้านเชียงจังหวัดอุดรธานี ติดตามได้ใน Amazing Thailand ค่ะ